สวัสดีครับ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ใครเดินทางไปไหนนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ
นอกจากเรื่องพนอแล้วจะได้พักผ่อนในเรื่องอะไรบ้างปีหน้า
ค่ะก็ปีหน้านะคะ ขอฝากภาพยนตร์เรื่องพนอด้วยนะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะ มีเรื่อง Us นะคะ รักของเราของทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ วันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะคะ ก็เริ่ม on air อี พี หนึ่ง แล้วนะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะเอ่อมีหนังอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะเริ่มถ่ายทำแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะถ่ายทำ Girl Room นะคะ ของทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ เป็นคู่เอ่อวิวมิมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลฟิล์ม แล้วก็คู่พี่มิวเลิฟนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังเป็นฟรีแลนซ์อยู่ใช่ไหม
เออตอนนี้เป็นเออเป็นเด็กในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ เป็นบ้านหลังใหม่ของหนูค่ะ
แล้วแบ่งเวลากับเรียนกับเรียนเรียนยังไง
แบ่งเวลาเหรอคะ ตอนนี้ก็เออสมมติว่าวันจันทร์อังคารพุธอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นมีเรียนเงี้ยเราก็จะเรียน แต่ว่าถ้าเป็นเออวันที่เราไม่มีเรียนค่ะ ก็จะรับงาน แต่ว่าวันไหนที่กองต้องใช้หรือว่ามีงานอะไรเข้ามาก็เอออาจจะคุยกับอาจารย์บ้างเนี่ยค่ะ ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็พยายามแบ่งค่ะ
ปีใหม่ไปพักผ่อนที่ไหนบ้าง
ปีใหม่เหรอคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มี plan ค่ะ ใครมี plan ที่ไหนแนะนำนะคะ ก็แนะนำได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ